ราคามันให้ต่ำ
ครับ ราคาต่ำ
นี่นู่น
ไอตัวนี้จะขายเท่าไหร่
เขาว่าเอาแค่หมื่นกว่าเอา มันจะใช่อยู่บ่คนเลี้ยงเกือบตาย
คนเลี้ยงเลี้ยงเกือบตายผมชอบคำพูดนี้
แล้วมันได้ราคาขนาดนี้เราจะเอาไปช่วยเขาได้หมด คนเลี้ยงมันเกือบปีหนึ่งถ้าเรา
ครับ ราคาไปต่อไม่ได้
ไปโตไม่ได้นะให้ราคาขนาดนี้ขนาดนั้นคนที่เลี้ยงอ่ะ มันอยากจะขายอยู่มันติดหนี้เยอะแต่มันราคามันให้ต่ำขนาดนั้นเราจะขายได้ยังไง
ครับผม ครับผม
ใช่ไหม
มันขายไม่ได้เนาะ
เอ้า ก็ทนเลี้ยงเลย
อ๋อ คือราคามัน สวัสดีครับคุณลุง
ครับผม
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่หนองคูพัฒนาหมู่ที่13
ตำบล
ตำบลหนองไผ่ล้อม
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณลุงชื่ออะไรครับ
นายสุพัฒน์ วิอาสิงห์
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ อันนี้คือวัวของคุณลุง
ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
6
6ตัว ทำไมคุณลุงถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
เลี้ยงวัวเขาไม่มีงานทำ
อ๋อ ไม่มีงานทำก็เลยเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวยายก็เลี้ยงไม่ได้
อ๋อ
ลูกก็ไป เรียนอยู่นู่น
ครับผม
ว่าจะขายก็ไม่มีราคา
ว่าจะขายก็ไม่มีราคา
ราคามันให้ต่ำ
ครับ ราคาต่ำ
นี่นู่น
ไอตัวนี้จะขายเท่าไหร่
เขาว่าเอาแค่หมื่นกว่าเอา มันจะใช่อยู่บ่คนเลี้ยงเกือบตาย
คนเลี้ยงเลี้ยงเกือบตายผมชอบคำพูดนี้
แล้วมันได้ราคาขนาดนี้เราจะเอาไปช่วยเขาได้หมด คนเลี้ยงมันเกือบปีหนึ่งถ้าเราคิดว่าต่อวันเราทำงานวัน200ก็ดีกว่าที่ดีกว่าเลี้ยงวัว
ครับ ครับ ดีกว่าเลี้ยงวัวด้วยซ้ำไป
มันไม่ใช่หรอก วัวก็มีช่องขายเขาให้นี่ก็ลูกวัวนี่ ตัวแรกเขาก็ให้เท่าไหร่ ก็ให้แค่30,000ไม่เอาเลย
ตัวไหนนะ30,000
นี่เนี่ยลูก
สองคู่เนี้ย30,000
นี่นี่ โอ้ยมัน
เมื่อกี้ผมชอบคำพูดของลุงว่าเลี้ยงมาแล้วมีช่องทางการขาย
ไม่มีมีแต่เขาบีบบังคับ
อันนี้จากใจเลยใช่ไหมนี่
จากใจเลยไปดูเขาจะมาขอซื้อ ราคาเท่าไหร่ตัวละ15,000โอ้ยท่านเอ้ยขอร้องเถอะเลี้ยงเอาไปค่ากินดีกว่า
ก็คือเราเลี้ยงนี่เราเข้าใจอยู่ว่าราคาถูกเนาะ
แล้วก็ถูก
แต่ว่ามันถูกจริงๆนะคุณลุงครับ
จริงๆยอมรับ
ยอมรับเลย
ว่าถูก แต่ก่อนนะเอ้ยแค่นี้ตัวเท่านี้มันได้
มันได้ราคามัน
คนเลี้ยง
ก็มีกำลังใจเลี้ยง
ทั้งหัวหารทั้งอะไรเลี้ยงให้เขากว่าจะโตโอ้ยทั้งยาฉีดยาอะไรลูกอะไรสารพัด ทีนี้ก็ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องเลี้ยงแล้ว
ครับผม
ไปเขา
ปล่อยเขาเถอะคุณลุงมาครับเนี่ยผู้ชมครับผมติดใจคำว่า ตัวผู้ตัวนั้นเขามาให้แค่10,000
15,000สูงสุด
15,000
ปีหนึ่ง
อ๋อ1 ปี 15,000คุณลุงว่าโอเลี้ยงไปก็ไม่ได้อะไร
ไม่เลี้ยงได้อะไรหรอค่ากินดีกว่า
อ๋อ ทำไมถึงว่างั้นคุณลุง
เอ้าก็มันทำไปก็ไม่ได้มีราคา
อืม
แต่ก่อนมีราคาเยอะ
ครับผม
ทับไปก็ค่ายาค่าฉีดเกือบ 4-5 พันแล้วจะทำอะไรอีกค่าทับอีก
ครับผม
ทับทีเดียวก็เดี๋ยวนี้คนทับก็ 1,500 2,000เอาไป
มันจะรวยคนทับใช่ไหมทีนี้
จาก รวยคนทับ
อืม
จริงๆบอกจริงเลยบอก
ครับ
ก็อยากมาซื้อให้เขามาซื้อขายราคาถูกไอ้คนเลี้ยงนั่นโอ้ยทีแรกก็บอกว่าขายหมดเถอะไม่ต้อง เลี้ยงอะไรหรอก
อ๋อเคยมีความคิดว่าจะขายให้หมดเลย
ขายหมดเลยยกคอกเลย
จะเลิกเลี้ยง
จะเลิกเลี้ยงเลี้ยงไปก็ไม่มีราคา
เลี้ยงไปก็ขาดทุน
เฮ้ยไม่รู้ เมื่อไรจะได้เกิด
โอ้โห โอ้คำพูดนี้ดีคุณผู้ชมครับเมื่อไหร่จะได้เกิด
ทำนาก็ไม่ได้เกิด
ครับผมคือตอนนี้เกษตรกรลำบากจริงๆเนาะไม่ว่าจะคนเลี้ยงวัวหรือคนทำนาเนาะ เอาอย่างเช่นทำนาเนี่ยปุ๋ยยาต่างๆนี่แพงมากเลย
ทำนาก็ไม่ได้เกิด
ครับผม
บอกจริงผมทำตั้งแต่อายุ13
ครับ
ปีออกจากโรงเรียนมามีแต่การทำนาตัดอ้อย
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ขอร้องเถอะทำอะไรก็ไม่ได้เกิด
ลำบากเนาะลุงเนาะ
มีแต่สุดๆบอกจริงเลย
โห เริ่มต้นนี่ลุงเลี้ยงวัวไทยบ้านหรือวัวพันธุ์
วัวไทยบ้านบางทีกลายพันธุ์เขาก็ทับทีแรกก็500นี่ก็1,200 1,500 1,600แล้วแต่เขาจะคนที่ทับ
อ๋อ
พอเลยวัวมันขึ้นไง
ครับผม
เราก็ต้องทับใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ทับมันติดปั๊บบางทีก็ มันจะออกลูกดีออกลูกไม่ดีมั่ง
ครับผม
ไม่ใช่ดีตลอดนะ
ไม่ใช่ดีตลอดใช่ไหมแสดงว่าคุณลุงผสมทีก็1,500
1,500 2,000ทับไม่รู้ทับกี่แม่ล่ะ
ครับผม อ่า แต่ว่า
ทับวัน10,000
ครับผม
แต่ลุงกว่าจะได้10,000
บางทีเขาอาจทำงานวันสองวันได้เงินหมื่น
วันเดียว2 วันก็ได้เขาทับทั่วหมู่บ้านนี่
ครับผม ครับผมแต่ว่าคนเลี้ยงนี่แทบตายเลย
กว่าจะได้เกิดทันเลย
จริงๆผมว่าค่าทับนี่ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้เนาะแต่บางพื้นที่เขามีผสมฟรีนะเชื้อกลม
ไม่มี
ไม่บางที่เขามีนะผสมฟรีเชื้อกลม
เชื่อ
ถ้าเกิดเลือกได้เนาะ ลุงคิดว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยถ้ามันเป็นวัวที่มีราคามันน่าเลี้ยงไหม
มันก็น่าเลี้ยงอยู่
มันก็น่าเลี้ยงแต่ตอนนี้ปัญหาที่คุณลุงเจอแล้วทำให้ สับสนเลยก็คือราคาวัว
คน สับสนคือราคาวัวมันขายไม่ได้
ครับผม
มันถูกเกินไปก็บอกว่า
ครับผม ตอนนี้ท้อไหม
โธ่ จริงๆมันอยากจะขายหมดเลย
ครับผมแล้วทำไมยังเลี้ยงอยู่ล่ะในเมื่อเราท้อ
ถึงแล้วท้องแต่ราคามันไม่ให้ไง
อ๋อราคาไปต่อไม่ได้
ไปโตไม่ได้นะให้ราคาขนาดนี้ขนาดนั้นคนที่เลี้ยงอ่ะ มันอยากจะขายอยู่มันติดหนี้เยอะ
ครับผม ครับผม
แต่มันราคามันให้ต่ำขนาดนั้นเราจะขายได้ยังไง ใช่ไหม
มันขายไม่ได้เนาะ
เอ้า ก็ทนเลี้ยงเลย
อ๋อ คือราคามันไม่น่าจะขายอ่ะ
เอ้าราคามันให้ถูกทั้งคู่คนซื้อสมราคาคนขายสมราคามันจะขายอันนี้มันอ้าวได้เท่าไหร่ 16,000เชิญมา ทนเลี้ยงไป
อ๋อครับผมลุงครับพอเราเจอราคาวัวถูกเนี่ยลุงท้อไหม ในฐานะคน
ท้อมันอยากจะยุบให้หมดเลยไม่อยากจะขายหรอกไม่อยากจะเลี้ยง
อืม ครับผม
คือว่า ทีนี้ไปขายให้มันรู้ๆไป ก็เราทำงาน300ยังดีกว่าเลี้ยงวัว ใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ครับ
เอาเลี้ยงวัวทุกวัน ถ้าสมมุติว่าเดือนหนึ่งเราก็ไม่ต่ำมา 9,000
ครับผม
นี่ 9,000 ที่ไหนมี
ไม่มีเลยเนาะ
ขอลองแต่ท่านเอ้ย คนที่เลี้ยงวัวเยอะๆอะสุดเหมือนกันแหละ
ครับผมแต่ว่า
รู้หมดแต่วัวสวยแต่เขาไม่ให้ราคา
เข้าใจเลย
ไปไม่ได้
ครับผมจริงๆผู้นำหรือผู้นำชุมชนหรือผู้นำท้องถิ่นน่าจะส่งเสริมหาตลาดให้ชาวบ้านเนาะผมว่า
มันจะใช่อยู่
มันถ้าเกิดว่าอบตหรือผู้ใหญ่บ้านหรือใครที่
ก็มีอบตมีนายกหมดเลยมีแต่
ทำไมไม่หาช่องทางในการที่จะเปิดตลาดให้ชาวบ้านเลี้ยง
ไม่มีทางออกเลยดูแล้ว
ครับผมอันนี้เหมือนทิ้งภาระให้กับชาวบ้านเลี้ยง
ชาวบ้านเลี้ยงก็ไปเลี้ยงมาพอติดหนี้อะไรก็อันนั้นอันนี้
พอชาวบ้าน เลี้ยง
จะขายก็ ให้เลี้ยงไปเถอะ เลี้ยงไปคนเลี้ยงมันจะตายไปทำงานก่อสร้าง วันละ200ก็ยังดีกว่าเลี้ยงวัว
อืม แต่เมื่อก่อนเขาว่าเลี้ยงวัวดีกว่าทำงานเนาะแต่ตอนนี้มันกลับกันเนาะ
จริงนะ
ตอนนี้ผมว่าทำงานดีกว่าเลี้ยงวัว
อันนี้เขาให้30,000 มันจะใช่บทลูกแม่น่ะ
ตัวนี้เหรอ แม่ลูกตัวนี้น่ะ30,000
มันไม่ใช่
อืมครับผม
ตัวแม่เพิ่งลูกเดียว
อ
มันืก็ถูกเกินไปบ่ไปคิดไปคิดมาไม่ต้องเลี้ยงเลย
ม ครับผมแล้ววัวที่ลุงเอามาเลี้ยงเนี่ยลุงซื้อมาหรือวัวบรรพบุรุษ
วัวมันก็หลุดตั้งแต่มา
อืม
ตระกูลเขาแหละ
วัวตระกูลเลย
นู่นในตัวหนึ่ง
ครับผมแล้ววัวของลุงของคุณลุงให้กินอะไรบ้าง
ไม่ได้คิดอะไรบางที ลุงก็มีลงสีบางทีกินลำมั่ง
ครับผม
กินมั่งไม่กินมั่ง
ครับผม
แต่ลุงต้องเลี้ยงเพราะอะไรอยากให้เขากินหญ้าให้อิ่มเขาไปนอนไป
อืม
คือให้ความสบายใจของวัวเหมือนกัน
โอ้ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
อ้าวเขากินไม่อิ่ม ไอ้ใช่ไหมเหมือนคนเลย
ครับผม
นี่แหละบอกจริง
คือเมื่อก่อนเลี้ยงวัวก็พอได้ราคา
มันก็ใช่อยู่
เขามาตินู่นตินี่
ติหูมั่งติหางมั่งติด่างมั่งสารพัดแล้วแต่เขาจะ ติราคามันก็ถูกขายไป
อ๋อ จริงๆวัวก็เอาไว้ชั่งกิโลเนาะ
มันทั้งกิโลแต่คนเหมือนข้าวเลยข้าวก็ติว่าเม็ดนี้เม็ดนั่นเม็ดใด เวลาเขาไปก็ผสมเหมือนกันหมด
อืม
เบื่อ
ครับผมโอเคครับ
ไม่เจริญหรอก ไม่เจริญไม่มีการทางออกไง
ไม่มีไม่มีตลาดให้ชาวบ้าน
ชาวบ้าน ข้าวเหมือนกัน
ครับผม อันนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงวัวเนาะสู้นะผู้ชมครับในเมื่อขายไม่ได้เอ้าเลี้ยงก็เลี้ยงไป
ครับครับ ก็ทนแหละ
<laughs> ทนไม่รู้จะทนเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
ทนจนเบื่อแล้ว2 ปีเอ้ย5-6 ปีมาแล้วเนี่ย
อ๋
ที่แรกเขามีราคาอยู่ไปมาก็ปุ๊บ
อ ครับผมคือเมื่อก่อนจากมีราคาดีๆเนาะ
ครับ
แต่มอมาสักพักนี่ราคาตกหวบเลย
ใช่ราคาอัวมันราคา
ตั้ง
2-3 หมื่นมันให้แค่ 15,000 ครึ่งหนึ่งต่อครึ่งหนึ่ง
คือราคาลงจนเราปรับตัวไม่ทันเลย
ปรับตัวไม่ทัน
ถูกต้องไหม
ไอ้คนที่นี่เขาซอจำเป็นเขาต้องขาย
ครับผมถ้าเกิดว่าลุงเลี้ยงวัวไทยบ้านเนี่ย กับวัวลูกผสมอย่างเงี้ยลุงว่าวัวไทยบ้านจะทำให้เรากำไรดีขึ้นไหม ในเมื่อวัวไทยบ้านมันทนต่อโรคกินง่ายให้ลูกทุกปี
มันก็เหมือนกันแหละดูดิ
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
อืม
ไอ้ตัวเล็กก็มันขายตามราคาเล็ก
ใช่ใช่
พอ
ตัวใหญ่ก็ราคาใหญ่เนาะ
ใช่แหละ
ครับผม
นี่ก็แม่ที่ลูกเขาอยู่นี่
อ๋อแล้ววัวของลุงให้กินอะไรบ้างครับ
ไม่ได้กินอะไรบางทางกินลำหน่อยหนึ่งเพราะลุงมีลุงสีเหมือนกัน
ครับผม
นี่ ไป นี่
ไอ้วัวมากินลูกมะม่วงไม่ติดคอเหรอครับลุง
ไม่กินไม่ติด มัน
ไม่ติดเหรอ
เป็นอาหารส่วนย่อย
ยังไงนะครับ
มันเป็นอาหารส่วนย่อยถ้าลูกมันสุกนะ
อ๋ออย่างนั้นอีก
เดี๋ยวนี้มันจะออกแล้ว
อ๋อ วัวมันก็จะมาหาแต่ต้นมะม่วงเนาะ
เพราะลูกมันสุก
อ๋อมากินลูกสุก
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มันจะรู้ ไปนอนกับอัวก็ได้เลยลุงบอก
ทำไมถึงว่างั้นครับ
เอ้าก็เลี้ยงกับเขาเขาก็เดินไปเหมือนลุงเลย พอเดินปุ๊บมันจะเดินตาม เหมือนกับเชื่อง
อ๋อ
จนไม่อยากจะขาย ตัวนี้มันเดินไล่ออกมันก็ไปอยู่นู่น
ครับผม
จริงๆมันเบื่อแล้ว <laughs> เบื่อการเลี้ยงวัวเลย
ครับผม
ถ้าทับ2 ครั้งก็อยู่ประมาณ 2,000
อ๋อ
อ้าว 2,000 อีก ค่าเขาทับอีก
ครับผม
แล้วคนที่ทับก็ได้ตังค์คนที่วัวพ่อพันธุ์ เขาก็ได้ตังค์แต่ยังลุงมันไม่ไปเสีย เวลาขายมันไม่ได้
ครับผม
รู้
แทนที่เราจะเป็นคนเลี้ยงได้เงินได้ราคาที่เราต้องการเนาะสุดท้ายเขาก็มาบีบเราเนาะ
ใช่ ดี
บีบด้วยราคา
นี่ค่ายา ค่า สารพัด เดี๋ยวก็300เดี๋ยวก็200ที่ไหนจะมีตังค์
ครับผม ลุงครับลุงมีอะไรอยากจะบอกคนเลี้ยงวัวไหม
อยากบอกทุกคน แต่คนเลี้ยง อยู่14-15 ตัวก็ออกไม่ได้ใช่ไหมราคามันถูก
ครับ ครับผม
ก็ทนเลี้ยงไปอย่างนั้นแหละ
อืม
อ้าวก็เลี้ยงไปบอกว่า ค่ายาค่าอะไรฉีดสารพัดเอ้ยพี่น้องเอ้ยขอร้องเถอะ
อืม
เดี๋ยวก็เอาเท่าไหร่เดี๋ยวก็1,100ค่าฉีดวัคซีน ไอ
ยาบำรุง
ยาบำรุงยาฆ่าพยาธิ
ครับผม
บิดออกทับทีเดียวเท่าไหร่ 1,500 ประเทศไทยอุ้ยขอลองเถอะมันไม่
อ๋อ
สมควรราคาหรอกบอกจริง
ครับผมรัฐบาลควรที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนาะช่วยเหลือมากๆเลยเนาะ
ข้าวก็เหมือนกันเลยลุงก็รู้หมดก็ลุงทำนาอยู่แค่นี้ตลอด
ครับ ครับ